มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่าเดินธรรมยาตราแล้วเนี่ย ทำให้รถติดหรือเปล่า คุณโยมเราต้องยอมรับนะว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เนื่องด้วยคนหมู่ใหญ่เนี่ยมันก็ต้องมีผลกระทบทั้งนั้นถามว่าเตะฟุตบอลเนี่ยนะแล้วมีคนมาชมฟุตบอลกันเยอะเนี่ยรถติดไหมมันก็ติดเขาจัดคอนเสิร์ตกันเนี่ยรถติดไหมติด คนไปซื้อของที่ห้างพอห้างเลิกเนี่ยรถติดหรือเปล่าติด แล้วเวลาเลิกเรียนเนี่ยพ่อแม่ไปรับลูกเนี่ยรถติดไหมติด แม้กระทั่งว่าเช้าเช้าพระเดินแถวบิณฑบาต9รูป10รูปเนี่ยทำไมรถติดหรือเปล่ามันก็มีผลกระทบบ้างนิดหน่อย แต่หัวใจสำคัญอยู่ที่ว่า มันคุ้มค่าหรือเปล่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย กับสิ่งที่ได้มาคุ้มไหม อย่างเล่นกีฬาเนี่ยคนมาเชียร์กันเป็นหมื่นแล้วรถมันติดบ้างเนี่ยคุ้มไหมเพื่อเป็นการส่งเสริมการกีฬาในหมู่ประชาชนเป็นการสันทนาการอย่างหนึ่งเราก็คิดว่าคุ้ม แม้กระทั่งคอนเสิร์ตก็มีกลุ่มคนชอบดนตรีไปดูเขาก็คิดว่าคุ้มทุกคนก็ยอมกันนิดนึงนะ ชอบคนละอย่างบางคนไปดูคอนเสิร์ต แต่บางคนไม่ได้ดูแต่บอกรถจากคนไปดูคอนเสิร์ตติดก็ต้องอดทนนิดนึงแต่คนไม่ได้ดูคอนเสิร์ตอาจจะไปเชียร์บอล แต่คนดูคอนเสิร์ตไม่ได้เชียร์บอลอดทนคนละหน่อย แต่การเดินธรรมยาตราเป็นแถวเรียงเดียวไปก็กินพื้นที่รถประมาณเลนเดียวไม่ได้ปิดถนนเลยนะแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมีประชาชนมาต้อนรับพระธุดงค์กันประมาณ1 ล้านคนนะ แล้วเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเกิดแรงบันดาลใจในการทำความดียกระดับศีลธรรมในสังคมขึ้นเนี่ยมันคุ้มค่ามหาศาลเจริญพร